ริ้วบางยางค่ะ ผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจจอยคอยก็คือว่าที่ Director ยุทธยาศรีเจริญนะคะ ภายใต้การนำของ CM ทีมพี่ใหญ่ซุปเปอร์เดนอนันตโชคชัยปีชาค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับทำไมต้องจอยแอนคอยนะคะสำหรับพี่ดานะคะ ก็อดีตนะคะ อดีตนะคะไม่ใช่อดีตนะคะ อดีตก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ เมื่อก่อนก็ เติบโตมาจากสาวโรงงานแหละ หลายอาชีพมากเลยนะคะ สาวโรงงานก็เป็นมาแล้วนะคะ แพ็คขนมปังเอยแพ็คถั่วที่เป็นกับแกล้มส่งก็เคยมาแล้วสองแล้วนะคะสามวิ่งส่งของอ่ะเป็นรถขนส่งก็ทำมาแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็สุดท้ายจากพัชผูก็มาเจอธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจรีไซเคิลปี๊บรู้จักปี๊บขนมปังไหมคะ ปี๊บขนมปังที่มีคนที่เซลล์ไปขายตามร้านยี่ปัว และก็จะมีกลุ่มตลาดนั้นมาซื้อขนมปังไปกรอกขายเห็นไหมคะก็จะมีปี๊บเปล่า เราก็เอากลับมาล้าง ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ รายได้ก็ดีมากๆเลยนะ ก็ยังมีได้เงินมาซื้อรถ ซื้อที่ปลูกบ้าน ก็ยังมีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว 3-4 ชีวิตนะคะ ก็จากที่เรา เมื่อก่อนก็สาวโรงงานเนาะค่าแรงสมัยแต่ก่อน125 บาทเองนะคะ อันนี้พอ เรามีเงินก้อนหนึ่งเนาะเมื่อก่อนเราอยู่ในโรงงานก็เราก็ผ่านเครือข่ายมาเช่นเดียวกันนะเมื่อก่อนก็เคยทำสุปีเดิมมาก่อนทำสุปีเดิมอยู่3 เดือนครับพิชิตตำแหน่งแรกของสุปีเดิม โดยที่เราก็ไม่รู้นะมันขึ้นตำแหน่งยังไง ซื้อยังไงแล้วขายยังไงไม่เคยรู้มาก่อนเห็นไหมอันนี้นะเพราะอะไรเขาไม่มีระบบการเรียนรู้ จะรู้แต่หัวหัว ว่าทำยังไงจะผลักดันใครจะไปส่งเสริมใครแต่เขาไม่มีระบบให้ทีมเรียนรู้ครับ สุดท้าย3 เดือนขึ้นตำแหน่งโดยที่ขึ้นแบบงงๆอ่ะขึ้นแบบงงๆโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายพอเรารู้ว่าเราขึ้นตำแหน่งแล้วเราต้องรักษายอดก็เลยเลิกเลยก็หันหลังให้เครือข่ายมาประมาณเกือบ จากปี35จนปี57ก็เกือบ10 กว่าปีนะ ก็ออกจากโรงงานมาก็ขายของได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มาซื้อรถ แล้วก็มาวิ่งขนส่งมาที่บอกไว้มาแพ็คถั่วแพงบ้าง มีหลายอาชีพอ่ะ 4-5 อาชีพกว่าที่จะมาเจอจอยคอยก็ย้อนหลังไปอาชีพที่เราบอกว่าเราได้เงินเยอะก็คือซื้อปิ๊บขนมปังนี่แหละมาล้าง มันเป็นงานเหมามันเป็นงานของเราอ่ะเราซื้อมา500 ใบ ไปขนก็ต้องมาสุพรรณบ้างเพชรบุรีบ้างเมืองกาญบ้างแล้วแต่เราจะไป เห็นไหมคะแล้วก็มานั่งล้างเสร็จแต่งตาม step โรงงาน1 2 3เงื่อนไขบริษัทยังไงก็ทำตามเขา ทำได้มากเท่าไหร่ส่งเลยครับอัดส่งโรงงานอัดส่งงานเลย เดือนนึงไม่ต่ำกว่า200,000นะ เดือนไหนที่ได้มากๆที่เราทำไหวอ่ะเน้นที่เราทำไหวเพราะมันคืองานเหมาของเราใช่ไหมก็สุดท้าย ป่วยครับ ป่วยที่จริงเราป่วยมานานก่อนจะมาทำปี๊บอีกนะก่อนจะมารีไซเคิลปี๊บนะคือโรคแรกของที่พี่ดาเป็นก็คือปวดประจำเดือน ปวดประจำเดือนตั้งแต่เราแตกสาวเนาะไม่มาปวดอยู่แค่9 เดือนตอนเรา มีน้องก็คือมีลูกอ่ะก็อุ้มท้อง9 เดือนนั่นแหละไม่ปวดแค่ตอนนั้นแล้วก็พอออกลูกมาได้เสร็จก็ไม่ได้อยู่ไฟ ก็จะอาการคล้ายๆกับทีมงานพี่ดาหลายคนคนที่ไม่ได้อยู่ไฟอาการมันจะหนาวเจอฝนเจออากาศเย็นไฟกับรถหนาวหมด หนาวข้างในนะครับไม่ได้หนาวข้างนอกนะห่มผ้ากี่ผืนก็ไม่อุ่น แล้วก็เราดูความที่เรายกปี๊บอะเรายกมาตั้งแต่ปี 40 เนาะจนถึงปี 57 ก็10 กว่าปีนะมดลูกเราตกโดยที่เราไม่รู้ตัว หลายโรคมากเลยนะ หลายโรคมากๆเลยเพราะอะไรไหม เราเอาแต่เงินเรามองแต่เงินเราไม่เคยดูแลร่างกายแต่ถามว่าหายาไหม หานะ ก่อนที่จะตัดสินใจกินหยงเหิงเนี่ยไปซื้อยาร้านขายยาจีนมาต้มที่เขาจับเป็นเคียบๆเคยเห็นกิโลเล็กๆไหมคะที่เขาชั่ง ถามว่าดีไหมดีนะแต่ทุก2 วันต้องไปซื้อใหม่เพราะยาต้มมันต้มแล้วมันมีโอกาสบูด ซื้อหลายรอบหลายรอบเข้าก็ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ก็เลยอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะแค่ประทังบรรเทาอ่ะก็เลยไปหาหมอวิสิตถ้าใครอยู่กระทุ่มแบนจะรู้ว่าหมอวิสิตโคตระแพงเนาะ เข็มยาเข็มหนึ่งปั๊มไม่ต่ำกว่า800อ่ะรวมค่ายาด้วยไม่ต่ำกว่า 1,500 ครับ ฉีดปุ๊บเขาจะถามเลยว่าจะเอาหายเดี๋ยวนี้ไหม หรือจะเอา3 ชั่วโมงหาย ไอ้เราคนเป็นอยากหายปุ๊บไหม ก็เอาปุ๊บเลยครับ สมัยนั้นนะเมื่อปี57อ่ะรวมเบ็ดเสร็จประมาณครั้งที่ไปประมาณ800แต่อยู่ได้แค่6 วัน ไม่เกินอาทิตย์แสดงว่าเดือนหนึ่งเราต้องไปฉีดกี่รอบ4 รอบครับ 3,000 กว่า 3,000 กว่า แต่อาการของเราคือพอครบ5-6 วันอาการเก่าเริ่มมาแล้วไปฉีดก็เริ่มหายแล้ว5-6 วันก็เป็นอีกแล้ว ฉีดอยู่ประมาณ3 เดือนครับไม่ไหว พอดีคนข้างบ้านก็คือ upline ทองคำโต๊ะไว้พี่ทองคำด้วยค่ะ ค่ะก็ได้พี่ทองคำนี่แหละเป็นคนให้ชีวิตใหม่เราทำไมถึงกล้าบอกว่าให้ชีวิตใหม่เวลามันปวดมันจะทรมานมากๆถ้าใครเคยมีอาการแบบพี่ดาจะรู้ พี่ดา หายปวดประจำเดือนกินหยงเหิงขวดเล็กขวดแรกนะ ไม่มีอาการปวดประจำเดือนเลยพี่พร ใช่แล้วพอเรากินครบชุดทำไมพี่ถึงพยายามบอกว่าหยงเหิงให้กินครบชุด ถ้าเรายังไม่มองธุรกิจนะ โยงเหิงอย่างน้อยต้องกิน1ชุด เราจะเห็นผลแตกต่างเลยเหมือนพี่พรบอกว่าเนี่ยกินยาแค่ยา2เล็กกับ1ใหญ่ อาการนี้เริ่มดีขึ้นอาการนั้นเริ่มดีขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่พรเรากินให้ครบชุดนะ พี่พรจะพูดได้เต็มปากว่าโอ้ฉันหายได้เพราะโยงเหิงเหมือนพี่ดาทุกวันนี้พูดเต็มปากว่าหายได้เพราะโยงเหิง อันนี้คืออดีตของพี่ดานะซึ่งจริงๆพี่ดาไม่เคยได้มองถึงธุรกิจเลยนะ ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมาทำธุรกิจ MLM เพราะเราหันหลังให้สุบิดาตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาแล้ว เห็นไหมคะพอเราป่วยปุ๊บ สามีก็ป่วยเคยเห็นพี่สารขึ้นมาแชร์ไหมคะเคยเห็นพี่สารไหมคะ พี่สารก็หายเป็นโรคไตจากโยงเหิงครับ อันนี้พี่ดาพูดได้เพราะพี่ดาประสบการณ์จริงเราหายแฟนเราหายแล้วลูกพี่ดาก็ตกน้ำเน่าเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรงเด็กตัวกระตอกกระแตะเพิ่งจะเริ่มเดินเหมือนน้องนายอ่ะตกน้ำเน่าครับตอนว่านางสาว ตอนว่านางสาวเป็นโรงงานปลากระป๋องครับมีแต่สารเคมีครับและมันไหลลงน้ำครับแล้วลูกเราตกน้ำ นั่นแหละลูกพี่ดาก็เป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง ลูกพี่ดาก็หายเพราะหยงเหิง บางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมหยงเหิงแพงจัง ถามว่าถ้าปี57นะพี่ไม่ตัดสินใจซื้อหยงเหิง พี่ไม่เป็นพี่เหมือนทุกวันนี้หรอกป่านนี้มะเร็งเต้าหนองเต้านมปากมะลงมะลูกมดลูกพวกนี้พี่เอกมันมาเป็นขบวนแล้ว และถ้าเราไม่ซื้อยาให้แฟนเรากินวันนั้นนะทุกวันนี้เราก็ไม่มีสามีลูกเราก็ไม่มีพ่อ ตายเป็นขบวนครับเพราะมันเป็นขั้นรุนแรงทุกคน เห็นไหมคะนี่คืออดีตของพี่ดานะไม่ได้มองธุรกิจเลยเพราะฉันทำปี๊บเนี่ยธุรกิจส่วนตัวได้เดือนหนึ่งอ่ะเดือนไหนฟุกฟุกใช้คำว่าฟุกเนาะ ได้ไม่ต่ำกว่า200,000
อืม
ไม่ต่ำกว่า200,000ครับจนผู้แนะนำบอกว่าเฮ้ยเอ็งรู้ไหมจอยแอนคอยได้วันละ1,000นะ สูงสุดวันละ15,000เดือนละ450,000นะ แล้วพี่รู้ไหมว่าหนูทำปี๊บได้เดือนเท่าไหร่ หนูได้เดือนละเกือบ200,000นะยังไม่ได้นะแสนต้นๆต้องได้อยู่แล้ว ด้วยความที่ว่า upline เราเขาไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ไง เขาก็ตอบไม่ได้ก็แล้วแต่มึงในภาษาเขาเนาะ เพราะเขามองว่าอาชีพของเราเราก็ได้เยอะอยู่แล้วอะแต่ถ้าวันนี้เราเข้ามาเรียนรู้เห็นไหมคะ เราจะรู้เลยว่าทำไมจากเดือนละ200,000ทำปี๊บทำไมพี่ถึงเลิกแล้วมาทำ JC คู่กัน ใช้คำว่าคู่กันนะคะ เพราะมันเป็นอะไรคะเสริมแอนอาชีพ เรารักษาสุขภาพเรากินยาได้ยา พอ upline เรามาบอกว่าเฮ้ยเดือนละ450,000นะตาเราผึ่งไหมเพราะเดือนละ450,000มันไม่ได้มาจากเราคนเดียวไงก็มีโอกาสเข้าบริษัท ไปฟังว่าเรากินหยงเหิงแล้วเรามีโอกาสได้เงินเดือนละ 450,000 อย่างไรพี่เอก พี่ดาก็เลยเปิดใจพัฒนาเรียนรู้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กินยาดีบอกต่อ ใช้สินค้าดีบอกต่อ เห็นไหมคะ แล้วพาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบ และถ้าระบบของเราจะไปต่อหรือธุรกิจเรา มันจะมีโอกาส passive ได้ก็ต่อเมื่อ ทีมซ้ายทีมขวาสำเร็จ ถามว่าถ้าวันนี้เราอยากให้ทีมซ้ายทีมขวาสำเร็จเราต้องทำยังไง เราก็ดึงทีมซ้ายทีมขวาเรามาอยู่ในระบบ แล้วทุกคนทำเหมือนกัน ถูกไหมคะ นี่แหละคือเป้าหมายของพี่ดาก็คืออะไร จากเราแค่ดูแลสุขภาพ มองเห็นโอกาสเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ สุดท้ายก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของ JCI Mart